นะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งคนกันดีกว่านะครับกับคริสตี้ลินนะครับแมคการีนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ตอนนี้กำลังมีประเด็นนะครับเกี่ยวกับกองประกวดอยู่เพราะว่าเธอเคยคว้ารางวัลนะครับจากเวทีนี้มาแล้ว แต่ว่าก็มีการกลับมานะครับคว้ารางวัลอีกหนึ่งรอบก็เลย หลายคนก็เลยสงสัยครับว่ามันจะสมควรหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวนี้กันครับ ก็กลายเป็นประเด็นร้อนนะครับของวงการขาอ่อนฟิลิปปินส์อยู่ในขณะนี้ครับเมื่อเวทีระดับชาตินะครับอย่างบีนี่บินนิงนะครับฟิลิปปินส์2015 ที่เพิ่งจะประกาศผู้ชนะไปเมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมานี้ ก็มีประเด็นนะครับว่าคริสติลินแมคแครีสาวงามผู้ครองตำแหน่ง บีนี่บินนิงนะครับฟิลิปปินส์อินเตอร์คอนติเนนตัลนะครับ 2015 โดยบรรดาแฟนคลับนางงามเนี่ยตั้งคำถาม ว่าเธอสมควรที่จะครองตำแหน่งนี้หรือเปล่า เนื่องจากในปี 2010 นะครับ เธอก็เคยเป็นตัวแทนประเทศ ไปประกวดนะครับในเวที Miss Intercontinental
Binibini 19, Christy Lynn
2010 นะครับ ที่ประเทศโดมินิกันรีพับลิกมาแล้วนะครับ และก็ได้เข้ารอบ 15 คนสุดท้าย รวมถึงก็ยังได้รางวัล Continental Queen of Asia and the Pacific มาแล้วด้วยนะครับ ซึ่งการที่คริสตี้ลินนะครับก็ได้รับเลือกเป็นตัวแทนในประกวด Miss Intercontinental 2015 ในครั้งนี้ ก็จะทำให้เธอนะครับเป็นสาวงามที่เข้าประกวดเวทีนี้ถึง 2 ครั้งนั่นเองครับ
To crown this year's winner, 2014 Miss Intercontinental second runner-up, Binibining Pilipinas Intercontinental, Chris Tiffany Johnson.
Lalo siyang tumangkad, ah.
Oh,
With the crown. Wow! Super high the crown.
นะครับล่าสุดทางกองประกวดก็ได้ออกมาแถลงการณ์นะครับว่าอย่างเป็นทางการเลยว่าคริสติลินจะยังครองมงกุฎในตำแหน่งนี้อยู่ แม้ว่าจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นมากมายก็ตามครับ โดยก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งใดๆทั้งสิ้น โดยทางกองประกวดนะครับก็พิจารณาแล้วว่าเธอเนี่ยไม่ได้ทำผิดกฎใดๆของกองประกวดเลย และก็ยังคงเป็นตัวแทนของฟิลิปปินส์ไปประกวดในงานนี้อยู่ครับ แม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีข่าวว่าจะสลับตำแหน่งให้เธอไปประกวดในเวที Miss Supranational 2015 แทนนะครับ ซึ่งสาเหตุที่เธอยังได้เป็นตัวแทนต่อนั้นเนี่ย เพราะว่าครั้งที่เธอได้เข้าประกวดในปี 2010 ลิขสิทธิ์นะครับของ Miss Intercontinental เป็นของเวที Pearl of the Philippines นั่นเองครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนนะครับเป็น Binibining Filipinas ครับ
Oh, our chairman again.
Justice.
ช่างซับซ้อนวงการนางงาม
คือพี่ก็อาจจะงงว่าแบบเอ้ยเคยประกวดไปแล้ว
ก็เหมือนทางด้านธุรกิจแหละแบบนักร้องเปลี่ยนค่ายเพลงอันนี้ก็คือเวทีนี้เปลี่ยนค่ายมาดูแล
ครับ อืม อืม ครับ
ก็ถ้าถูกต้องก็ประกวดไปอีกเผื่อจะได้เบิ้ลรางวัลเพราะว่า
<laughs> ก็สวยๆ
ก็คงจะไม่มีการแบนเพราะว่ามันก็ถูกต้องตามกระบวนการนะคะ
ครับ